ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายไฮสคูล DxD เล่มที่ 14 บทที่ 1 นะครับ หลังจากที่เรื่องราวยุ่งๆได้จบลงไปแล้วมันก็ผ่านมาระยะหนึ่งอิเซก็เริ่มสนุกอยู่กับชีวิตประจำวันในโรงเรียนของเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกศัตรูตัวฉกาจโจมตีอยู่บ่อยครั้งนอกจากนี้อิเซก็ยังคิดว่าการผ่านประสบการณ์การสูญเสียร่างกายของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยจะได้พบเจอก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันด้วยอิเซก็รู้สึกสงบสุขจากบทเรียนธรรมดาของการกลับชาติมาเกิดของเขาและอิเซก็คิดว่ามันจบเร็วไม่จริงๆแล้วความสงบก็คือสิ่งที่ดีที่สุดอิเซเขาก็อยากจะใช้ชีวิตในโรงเรียนตามปกติในตอนเที่ยงและก็ยังคงทำงานปีศาจในตอนดึกชีวิตของปีศาจนั้นไม่ธรรมดาเลยถ้าเทียบกับปีที่แล้วแต่อิเซเขาก็ผ่านอะไรมามากมายกว่านั้นและมันก็คืออะไรกับพวกลูกหลานวีรชนและกลุ่มจอมมารยุคเก่าผู้ใช้อาวุธลองเกโนตและอิเซก็ไม่เป็นอะไรที่จะสนุกกับชีวิตของเขากับตัวของลีอาร์ตและอาเชียและคนอื่นๆในขณะที่เขาต้องผ่านช่วงเวลาพิเศษในบางครั้งการต่อสู้ในเกมเรตติ้งเกมมันก็เพียงพอแล้ว เหตุผลที่อิเซสามารถเลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นกลางได้อย่างรวดเร็วก็เพราะว่าการโจมตีของพวกผู้ก่อการร้าย ดังนั้นมันจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปที่เขาจะได้เป็นปีศาจชั้นสูงในอัตรานี้หรอกนะแม้แต่อาจารย์อาซาเซลของเขาก็ยังบอกกับเขาอีกด้วยว่าควรคิดเกี่ยวกับมันถึงเวลาสักพักแล้วที่อิเซก็มองบนท้องฟ้าผ่านหน้าต่างงานปีศาจของอิเซ แต่อาจารย์ของเขาก็พูดถูกเขาก็เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่2และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้ว มีการเรียกประชุมพ่อแม่เกี่ยวกับอนาคตของอิเซแล้วและอิเซเองก็ได้กรอกแบบฟอร์มที่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพของเขาที่เขาต้องการแล้วด้วยอาชีพของเขาในฐานะมนุษย์ก็คือการก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยและนี่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรตราบใดที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงต่อไปก็เป็นอาชีพปีศาจของเขา ราชาฮาเลมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าบางทีอิเซเขาก็อยากจะต้องทำวิถีชีวิตของเขาให้สมจริงกว่านี้อย่างแรกก็คือการทำให้ความฝันของลีอาร์ตเป็นจริงและอิเซเขาจะทำให้ดีที่สุด เป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันเรตติ้งเกมแบบทางการเพื่อเป็นการสนับสนุนเธออิเซก็จะสู้อย่างเต็มที่เมื่อลีอาร์ตเริ่มการต่อสู้ในเกมอย่างเป็นทางการและนั่นก็เป็นชีวิตของอิเซในฐานะข้ารับใช้ของลีอาร์ตเกมโมลี่ และอีกสิ่งหนึ่งอิเซเขาจะทำอย่างไรเมื่อเขาได้กลายเป็นปีศาจชั้นสูงแล้วอิเซเขาจะต้องบรรลุปีศาจชั้นสูงและเป็นอิสระจากตระกูลเกมโมลี่และนั่นก็คือหลักการความคิดของอิเซ แต่อิเซก็ไม่ได้คิดเกี่ยวข้องกับรายละเอียดอะไรมากนักและมันก็มีความคิดเล็กน้อยเกี่ยวกับมันด้วยจากอาจารย์อาซาเซลของเขาอิเซเขาก็ได้รับฟังคำสั่งว่าเขาควรจะเริ่มต้นเตรียมเงินทุนสำหรับการดำรงอยู่เมื่อเขาได้เป็นอิสระแล้วและอิเซก็ยังได้รับแจ้งด้วยว่าถ้าเขายังคงต้องมีคนใช้ของตนเองและมีอาณาเขตของตนเองเขาจะต้องเตรียมพร้อมที่จะดูแลคนอื่นๆอย่างเหมาะสมมิเช่นนั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์เงินกองทุนเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าอิเซจะไม่มี เงินบางส่วนที่ตระกูลเกมโมลี่ได้ทำสัญญากับออป้าดากอนมาได้ถูกฝากเข้าบัญชีของอิเซ เงินส่วนนั้นก็เป็นเพียงแค่กำไรบางส่วนเท่านั้นจากลิขสิทธิ์บัญชีธนาคารของปีศาจของอิเซนั้นก็เป็นสิ่งที่เลอาได้เตรียมเอาไว้ให้เมื่อเขาได้กลายเป็นปีศาจและนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนในกลุ่มมี เงินที่ได้มาจากการทำงานปีศาจก็ถูกฝากเข้าไว้ในที่แห่งนั้น ในกรณีของอิเซ เงินจากการที่เขาได้ทำแสดงหนังออไปดากอนก็จะเพิ่มเข้าไปด้วย และตัวเลขของเงินทุนของอิเซมันก็บ้ามาก เพราะว่ามันเร็วเกินไปสำหรับนักเรียนมัธยมปลาย และเกเฟียซังเองก็เป็นคนจัดการให้กับอิเซ อิเซก็ยังคงรู้สึกว่าตัวเขาจะคลั่งไคล้กับการใช้เงิน เมื่อได้เห็นว่าเขามีเงินเท่าไหร่ ดังนั้นให้เกเฟียซังช่วยจัดการให้มันก็ช่วยได้มากเลย เมื่ออิเซเขาได้เป็นอิสระแล้วเขาก็จะใช้เงินเป็นกองทุน เขาไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า แต่ควรจะหารายได้ให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ แต่ว่าโอคิตาซัง อาจารย์สอนวิชาดาบของคีบะก็ได้สอนอิเซ ถึงวิถีชีวิตของปีศาจที่กลับชาติมาเกิด เขาเองก็บอกว่ามนุษย์ที่กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นปีศาจก็มักจะเร่งรีบในการใช้ชีวิต เนื่องจากพวกเขานั้นก็อยู่มาอย่างยาวนาน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีปัญหาเมื่อพวกเขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในระยะแรกและทำสำเร็จ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ในกลุ่ม อาการที่พวกเขาหมดไฟที่จะทำและอาจเป็นไปได้ที่พวกเขาจะรู้สึกหมดอารมณ์น้อยลง ดังนั้นพวกเขาจึงได้บอกว่าควรจะเร่งทำงานในขณะที่ยังคงมีเปลวไฟที่ลุกโชน และใช้ชีวิตของปีศาจอย่างช้าๆ และมันจะส่งผลให้มีวิถีชีวิตที่ดีในฐานะปีศาจให้กับชาติมาเกิดใหม่ และอิเซก็คิดในใจอีกว่าแล้วถ้าตัวเขาได้เป็นราชาฮาเลมตั้งแต่เนิ่นๆ เขาจะเหนื่อยไหมอิเซไม่รู้เลย แต่ถึงเขาจะมีชีวิตอยู่ได้เป็นหมื่นปีและถ้าเขาได้เป็นราชาฮาเลมในอีก100 ปีหรือว่าพันปีเขาก็จะ ใช่ ในปีที่เหลือของอิเซก็อาจจะรู้สึกยาวนานขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น การที่มีความฝันหลายอย่าง ความฝันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย และอิเซเขาก็ต้องเข้าร่วมในเรตติ้งเกม และได้รับฉายาอะไรบางอย่างมาด้วย แต่ก่อนอื่นมันจะไม่มีความหมายอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นราชาฮาเลม รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขาก็ไม่สามารถมีความฝันและความทะเยอทะยานใหม่ขึ้นมาได้ เว้นแต่ว่าเขาจะทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เป็นจริง แต่ถ้าเขามีชีวิตอยู่ต่อไป เขาเองก็อาจจะพบกับอย่างอื่นที่เขาต้องการที่จะทำให้สำเร็จก็ได้ ไม่ เขาจะหามันให้เจอ และอิเซเขาก็รู้ว่าเป้าหมายในปัจจุบันของเขาคืออะไรกันแน่ เขาจะอยู่ต่อไปในฐานะข้ารับใช้ของลีอาร์ต นอกจากนี้อิเซก็ได้รับเงินแม้แต่เยนเดียวสำหรับความฝันของเขาในอนาคต นี่มันก็ควรจะดี ใช่ ในเมื่อเขารู้แล้วว่าตนเองต้องทำอะไร เขาก็จะใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างสงบสุข ในขณะที่อิเซก็กำลังคิดเช่นนั้นอยู่กับตนเอง มีใครบางคนได้มาชกที่ศีรษะของเขาจากด้านหลัง ในตอนนั้นอิเซก็คิดในใจว่าใครทำฟ้า พอเขาได้หันกลับมาก็เจอกับมัตสึดะและโมโฮโตฮามะที่ยืนอยู่ตรงนั้น อิเซก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าร่างกายของเจ้าพวกนั้นก็สั่นด้วยความโกรธอยู่เล็กน้อย และพวกเขาได้พูดออกมาว่า นาย ฉันได้ยินมาว่านายเข้ากันได้ดีกับเลเวลฟีนิกซ์รุ่นน้องปีหนึ่ง พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วอิเซก็คิดในใจเลเวล อิเซก็สงสัยและพูดออกมาว่า เฮ้อ ใช่ ฉันรู้จักกับเธอมาก่อนที่เธอจะย้ายมาที่โรงเรียนนี้ ครอบครัวของเธอก็ขอให้ฉันช่วยดูแลเธอด้วย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันได้จับตาดูเธอ ใช่แล้ว อิเซก็เคยพบกับเลเวลครั้งหนึ่งที่โลกปีศาจและแม่ของเลเวลก็ขอให้เขาช่วยดูแลเธอด้วย เธอเป็นรุ่นน้องของอิเซ อิเซจึงต้องดูแลเธอ แต่เดี๋ยวก่อนนะเลเวลซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของฉันก็เป็นคนดูแลฉันแทนไม่ใช่เหรอ และหลังจากที่ได้ยินคำพูดของอิเซ มัตสึดะก็ได้ตัวสั่นสะท้าน และเขาได้พูดออกมาว่า ดังนั้นพ่อแม่ของเธอจึงได้ยอมรับ มันเกิดอะไรขึ้นอาเชียจัง รุ่นพี่เลอาร์ตรุ่นพี่เฮเมจิมะ รุ่นน้องโทโจโคเนโกะจัง และเซนาเวียจัง อิเลน่าจัง พวกเขาล้วนเป็นมัสคอตและไอดอลของโรงเรียนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเลเวลเฟนิกจัง ในระหว่างที่สองหนุ่มก็กำลังอดควรออกมาอยู่ๆก็มีคนพูดขึ้นมาว่า ผู้นายทั้งสองคนปฏิกิริยานั่นก็ควรจะหยุดมันได้แล้วเหรอ แม้แต่การดูนายจากด้านข้างมันก็เห็นแก่ตัวแล้ว คนที่ได้ปรากฏตัวในขณะที่พูดแบบนั้นก็คือสาวแว่นในท่าทางที่ผิดหรือก็คือคิริว และหลังจากนั้นคิริวได้พูดต่อหลังจากที่ได้หลับตาลง มันผิดที่ฉันได้พูดแบบนี้ แต่นายรู้ว่าคนสวยๆก็มักจะตกหลุมรักผู้ชายแปลกๆ ดังนั้น จึงมีส่วนของเฮียวโดที่ดึงดูดพวกเขา พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่า ส่วนนั้นหมายความว่ายังไงฟ้า เหตุการณ์ที่ฉันก็มักจะมีส่วนร่วมมันก็มีแต่เรื่องบ้าๆ มันเกิดขึ้นอยู่มากมายเลยนะ หลังจากนั้นทั้งสองคนได้พูดออกมาว่า ฉันเข้าใจแล้ว ไอ้บ้าทั้งสองคนนี้ได้ชกหมัดเข้าที่ฝ่ามือ และได้ทำความเข้าใจกับมัน ในตอนนั้นพวกเขาได้เข้าใจอะไรแปลกๆแบบนั้น แต่ว่ามัตสึดะก็ได้ก้มหน้าลง ไม่ อย่างที่ฉันได้คิดมันไม่ยุติธรรม ถ้านั่นเป็นเรื่องจริง แม้แต่ฉันและโมโฮโตฮามะซึ่งเป็นคนที่งี่เง่าในทางที่ผิดก็ควรจะมีปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะ พอได้ยินเช่นนั้นโมโตฮามะก็พูดออกมาว่าถูกต้องรู้ไหม ฉันกับมัตสึดะไม่ได้แม้แต่ธงกับสาวสวยด้วยซ้ำ ความหมายของสิ่งนั้นมันคืออะไร นั่นมันเป็นอะไร โมโตฮามะได้โต้เถียงกลับมาทั้งน้ำตา ในตอนนั้นคิริวได้พูดออกมาว่า ใจเย็นๆ เฮียวโดเขาจะต้องได้รับธงเหล่านั้นมาหมดแล้ว หมายความว่าเขาก็เป็นคนงี่เง่าในทางที่ผิดมากกว่าพวกนายทั้งสองคน ดังนั้นเลิกกันเถอะตกลงนะ ว่าแล้วคิริวก็ได้ปลอบโมโตฮามะและมัตสึดะด้วยการลูบไปที่หัวของพวกเขา หลังจากที่ได้เห็นท่าทีแบบนั้นแล้วอิเซก็คิดในใจว่ายายบ้าขี้เร็วฉันเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอจะสามารถปลอบโยนคนแบบนี้ได้นี่เธอก็กำลังจะบอกฉันว่าเป็นคนงี่เง่าในทางที่ผิดไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันได้ทำไม่ได้หากว่าฉันสามารถเข้าร่วมกับลีอาร์ตและคนอื่นๆได้ฉันเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ในขณะที่คนอื่นๆอยู่ในอาการเศร้าเซนาเวียได้พูดขึ้นมาว่ามันก็คงจะดีถ้ามัสดากับมาโตฮามะได้รับพรจากพระเจ้าเช่นกัน ดวงตาของเซนาเวียก็เต็มไปด้วยความเศร้า และพอได้ฟังเซนาเวียกล่าวเช่นนั้นเอเลนาได้พูดออกมาว่าคราวหน้าฉันจะลองปรึกษาเรื่องนี้กับท่านมิเคเอลไอเลนาเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้และอิเซจึงได้คิดในใจว่าไม่เป็นอะไรนะไอเลนา ตัวเธอก็บอกกับฉันว่ามันโอเคไหมที่จะให้คำอวยพรของคุณมิเคเอลให้กับสองคนนี้ในขณะที่อิเซก็อยู่ในความคิดของเขาอาเชียได้พูดออกมาว่าคุณมัสดาคุณมาโตฮามะคุณอยากจะเข้าร่วมพิธีมิชาร์ครั้งหน้าไหมแม้ว่าพวกคุณจะต้องเผชิญหน้ากับความเศร้าแต่ฉันก็แน่ใจว่าพวกคุณจะรู้สึกดีขึ้นถ้าพวกคุณมีช่วงเวลาที่สนุกสนานกับทุกคนหลังจากที่อาเชียได้ชวนเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าอาเชีย เธอก็กำลังทำตัวเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นมาจากศาสนาจักรโดยที่ไม่รู้ตัวเมื่ออิเซเขาได้ดูความแตกต่างทางวัฒนธรรมของคริสตจักรที่มีอยู่สายตาของคิเรียวก็ได้จับจ้องมาที่อิเซเอาไว้แว่นตาของเธอเองก็ส่องประกายออกมาแล้วเธอได้พูดออกมาว่ายังไงก็ตามเฮียวโดข่าวลือจริงหรือเปล่า หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ตอบว่าข่าวลืออะไร อิเซเขาไม่รู้ตัวว่าตอนนี้มีข่าวลืออะไรเกี่ยวกับตัวเขาและคิเรียวจึงได้พูดออกมาว่าฉันได้ยินมาว่านายก็กำลังพูดกับรุ่นพี่ลีอาร์ต โดยที่ไม่ได้ให้เกียรติเธอและเรียกเธอว่าลีอาร์ตเฉยๆคำพูดที่คิเรียวได้พูดออกมานั้นมันก็ได้เรียกความสนใจของทุกคนที่อยู่ในชั้นเรียนของเขาทุกคนก็มองมาที่อิเซด้วยสายตาที่เฉียบแหลมและเริ่มได้พูดประมาณว่าตอนนี้ที่คุณได้พูดถึงก็มีข่าวลือแบบนั้นไปทั่วแล้วและเธอเองก็ทำได้ดีมากคิริวที่ถามเขาในสิ่งที่ฉันเองก็อยากจะถามเหมือนกัน พอได้ฟังคนในห้องพูดมาเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าเอาจริงดิข่าวลือแบบนั้นมันไปทั่วโรงเรียนแล้ว ฉันก็คิดว่าฉันเรียกชื่อเลอาร์ตในโรงเรียนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรและมีคนเห็นว่าฉันได้เรียกชื่อเธอแบบนั้นฉันไม่สามารถแม้แต่จะลดการระวังตัวลงได้แม้แต่นิดเดียวตัวของอิเซก็พูดคุยกับเลอาร์ตว่าเขาจะเรียกเธอว่าประธานในระหว่างที่อยู่ในโรงเรียนและในสถานที่นี้ที่มีนักเรียนธรรมดาอยู่ด้วย แต่ว่าอิเซก็ทำพลาดไปหรือเปล่าถึงได้มีคนรู้เรื่องนี้และอิเซก็กำลังครุ่นคิดอย่างหนักเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ทำไปอยู่หลังจากนั้นในขณะที่อิเซก็อยู่ในที่นั่งลำบากก็ได้มีคนมาช่วยชีวิตเขาเอาไว้อิเซคุงคุณอาเชียเซนาเวียและคุณเอเลนาฉันมาเพื่อพูดคุยเรื่องหลังเลิกเรียนคีบะเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่หน้าห้องได้จังหวะที่พอดี และอิเซจึงได้พูดว่าใช่คีบะฉันจะไปเดี๋ยวนี้เฮ้ไปกันเถอะทุกคน อิเซเขาได้รีบออกจากห้องเรียนพร้อมกับผลักดันอาเชียและคนอื่นๆออกไปจากห้องด้วย ในตอนนั้นคิเรียวได้พูดออกมาว่า เฮ้เฮียวโด แล้วความจริงล่ะ อิเซเขาก็ได้ยินเสียงของคิเรียวตามมาทีหลัง แต่เขาเองก็ไม่ได้ตอบกลับไป อิเซเขาก็อยากจะทำแต่ว่าถ้าเขาทำเขาก็ต้องถูกมองว่าเป็นศัตรูทั้งหมดของเหล่านักเรียน และอิเซเขาก็เดทกับเธออย่างเงียบๆไม่ได้ และหลังจากนั้นในเวลาหลังเลิกเรียนในวันเดียวกัน พวกอิเซทุกคนในชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับได้มารวมตัวกันในห้องชมรม และอาจารย์รัตไวเซ่ก็มาสายเนื่องจากเธอก็ติดประชุมของคณะอาจารย์ที่โรงเรียนและได้มารวมตัวกับทุกคน ในตอนนั้นเลอัสก็ได้ยืนขึ้นพร้อมกับพูดออกมาในขณะที่มองมาที่คนอื่นๆ เพื่อยืนยันว่าทุกคนได้นั่งบนโซฟากันหมดแล้ว ในตอนนั้นเลอาร์ได้พูดออกมาว่าเอาล่ะทุกคน วันนี้ก็มีเพียงแค่หนึ่งเหตุผลที่ฉันจะพูดกับทุกคนในหน้าที่แห่งนี้ ตั้งแต่วันนี้พวกเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่พวกเราจะเริ่มงานที่พวกเราได้พูดถึงกัน และนั่นก็คือการทำสัญญากับเหล่าจอมเวท การทำสัญญากับปีศาจ อิเซเขาก็ได้กลืนน้ำลายและเขาก็จำได้ ความสัมพันธ์ระหว่างปีศาจกับจอมเวทนั้นมันเก่าแก่และลึกซึ้งกันมาก และสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงที่มนุษย์ได้ขอพรจากปีศาจโดยที่ได้ทำข้อตกลงกันเอาไว้ และคนที่เป็นนักเวทมนต์โดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นคนที่ขัดเกลาและค้นหาที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ในตลอดชีวิต เวทมนต์เช่น เวทมนต์ดำ เวทมนต์สีขาว เวทมนต์อัญเชิญ เวทมนต์วิญญาณ เวทมนต์ลูดและการไล่จากสถานที่ต่างๆ เช่นอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาจะเรียกทีมแห่งเวทมนต์ของพวกเขา และให้ทุกอย่างที่พวกเขามีไว้ที่นั่นตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ แต่ละคนก็มีวิธีการในการบรรลุและควบคุมเวทมนต์ที่ต่างกันออกไป ตอนนี้ความสัมพันธ์ของจอมเวทและปีศาจนั้น มันคือเลอาร์ตก็กำลังจะพูดขึ้น มีเหตุผลหลัก3ประการที่เหล่าจอมเวททำข้อตกลงกับปีศาจ 1. คือใช้ปีศาจอย่างพวกเราเป็นผู้คุ้มกันให้กับพวกเขาเมื่อถึงเวลา และมีปีศาจที่ทรงพลังอยู่เบื้องหลัง จะช่วยให้เหล่าจอมเวทสามารถพูดคุยกับศัตรูของพวกเขาได้ หากว่าพวกเขาต้องติดอยู่ในการทะเลาะวิวาทกัน พอได้ฟังลีอาร์ตพูดเช่นนั้น อิเซก็พูดออกมาว่า ฟังดูแล้วก็เหมือนกับเป็นพวกยากุซ่าเลยแฮะ เมื่ออิเซได้พูดแบบนั้นลีอาร์ตก็ได้ตอบอิเซโดยพูดออกมาว่า ฉันเองก็เห็นด้วย เธอได้พูดขณะที่ยิ้มออกมาลีอาร์ตก็ได้ชูสองนิ้วออกมาที่อิเซ และเธอก็พูดออกมาว่าประการที่สองพวกเขาก็ทำข้อตกลงเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะบรรลุเทคนิคและความรู้ที่เกี่ยวข้องกับปีศาจเพื่อให้ชัดเจนถึงมาตรฐานและเทคนิคของยมโลก และสิ่งเหล่านี้มันก็มีบทบาทอย่างมาก เมื่อเหล่าจอมเวทได้ทำการค้นคว้า หากเป็นเหตุผลพวกเขาก็สามารถไปที่ยมโลกเป็นการส่วนตัวเพื่อรับสิ่งที่ต้องการ หรือว่าพวกเขาก็สามารถได้รับผ่านเส้นทางต่างๆได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะมีความเสี่ยงสูงสำหรับอดีตนั้น และมันก็เสี่ยงเพราะว่ามีหนทางที่จำกัดมากในการไปยมโลก และคนอย่างอิเซก็สามารถไปที่ยมโลกได้อย่างง่ายดาย แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็เป็นข้ารับใช้ของลีอัตเกมอรีและการไปยังโลกปีศาจนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเหล่าจอมเวทซึ่งไม่ใช่ปีศาจ และใครก็ตามที่จะสามารถเดินทางไปยมโลกและโลกมนุษย์ได้ หากว่าพวกเขาเป็นทาสของปีศาจ แม้ว่ามันจะมีปัญหาก็ตามถ้าหากว่าปีศาจเรร่อนได้จัดการกับมัน อิเซเขาได้ลงทะเบียนตัวตนในบนรถไฟที่จะเดินทางไปยมโลกเป็นครั้งแรกในช่วงฤดูร้อน แต่อิเซก็ได้ยินมาว่าเหล่านักเวทก็จะถูกถามถึงบางสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง และเขาก็ได้ยินมาว่าเหล่าผู้คนที่ทิ้งชื่อเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของเหล่าจอมเวทก็สามารถผ่านไปยังยมโลกได้อย่างง่ายดาย แต่นั่นมันก็มีข้อกำหนดที่ค่อนข้างจะมากเช่นกัน กล่าวอีกในหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่ใช่ปีศาจหรือว่าเทวดาตกสวรรค์จะไม่สามารถไปยังยมโลกได้อย่างง่ายดาย และเหตุผลที่วาลี่และทีมของเขาสามารถไปปรากฏตัวในยมโลกได้ อย่างไม่มีอะไรเลยก็เพราะว่าพวกเขาก็แข็งแกร่งอย่างบ้าคลั่ง หากว่าได้พูดอย่างนั้น มันก็มีจอมเวทที่บุกรุกไปยังโลกปีศาจได้โดยที่ใช้เวทมนต์ teleport อันทรงพลังของตนเอง แม้ว่าคนเหล่านั้นจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม ทั้งปีศาจและสมาคมนักเวท วาลี่เองก็เช่นเดียวกัน การที่จะเข้าไปในยมโลกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเช่นกัน และสำหรับช่วงหลังๆที่เกี่ยวกับการที่จะได้สิ่งในที่พวกเขาต้องการโดยที่ใช้เส้นทางที่แตกต่างกันออกไปผ่านอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าเส้นทางนั้นต้องใช้เงิน และอิเซก็ได้ยินมาว่าเงินที่พวกเขาเรียกเก็บนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าเลยล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาต้องการ แม้ว่าจะเสียชื่อเสียงและโชคลาภทั้งหมด ที่จอมเวทได้รับมาจากการวิจัยของพวกเขา ตัวอย่างเช่น น้ำตาของฟีนิกซ์ นอกจากนี้ก็ยังคงเป็นสินค้าราคาแพงในโลกปีศาจ แต่สำหรับเหล่าจอมเวทมันก็หายากจนไม่เพียงพอที่จะเพิ่มคำว่าสุดยอดสัก10 ครั้งก็ว่าได้และด้วยเหตุผลเหล่านั้น การทำข้อตกลงกับปีศาจก็จะทำให้พวกเขาถูกลงไปโดยข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน แม้ว่าจะเป็นการค้าที่ราคาแพง และต่อมาเลอาร์ตก็ได้พูดถึงเหตุผลข้อที่ 3 เลอาร์ตก็พูดออกมาว่า สุดท้ายมันง่าย พวกเขาทำสัญญากับปีศาจก็เพื่อสถานะของตนเอง การทำข้อตกลงกับปีศาจที่ทรงพลัง จะเป็นโชคใหญ่สำหรับพวกเขา ท่านจอมมารและคนอื่นๆในครอบครัวของฉันก็มีข้อตกลงกับเหล่าจอมเวทด้วยเช่นกัน หากว่ามีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาจะต้องตอบสนองต่อการเรียกหา และฟังคำขอของเหล่าจอมเวทสำหรับปีศาจระดับสูงและข้ารับใช้ของพวกเขา นั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของพวกเขาด้วย ใช่แล้วเนื่องจากเลอาซึ่งเป็นลูกสาวของปีศาจระดับสูงแห่งตระกูลเกมโมลี่ที่มีอายุขัยเกินเกณฑ์พอสมควรแล้ว จึงได้ตัดสินใจที่จะให้เลอาร์นำกลุ่มเกมโมลี่ที่นำโดยเลอาร์เข้าสู่ช่วงเวลาที่ทำข้อตกลงกับเหล่าจอมเวท ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า